เอาตั๋วหมู่มากินจิ้มจุ่มบัดนี้เอาเอาเอา
วอนเอ่อผู้จัดการ เอ็ม เค สาขาแม่สายนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็คือถ้าถ้าเมียผมพาไปกิน เอ็ม เค ก็ลดให้ผมสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ยอมพาไปกิน เอ็ม เค สักทีครับเนี่ย พามากินแต่จิ้มจุ่มเนี่ยครับผม
<laughs> ใครเลี้ยง
หืม
ใครเลี้ยง
มาม่าตัวเลี้ยง
ทำไมมาต้องเลี้ยงด้วย
ป๊าป๊าได้วันเงินทำงานวันสี่สิบบาท มาม่าต้องเลี้ยงป๊าป๊า
เอาโกหกมากินวันนี้
อืม
หืม
ตัวแต่กูมากิน
<laughs>
อิ่มหรือยัง
กำลังจะอิ่ม
เร็วเร็วอิ่ม อิ่มแล้วไปจ่ายตังค์
เจ้าของคือว่าสิเลี้ยงเขา
ใครวะ ใครวะ
เจ้าของว่าสิเลี้ยงเขา
เปิ้นได้ว่าสักหน่อย
คือว่าอิ่มจ่ายตังค์บัดนี้
เอ้า ตั๋วไปจ่ายตังค์ใจเปิ้น เร็วเร็วแว
ขี้โกงเลย
ขี้โกงหยังมันจะพกตังมาสักบาท จ่ายตังค์หน่อย จ่ายตังค์ได้กะ
เจ้าของเอาเงินเดือนเขาไปจนเบิดก็ยังให้เขาจ่ายอีกติ
ก็เขาตัวใจตั้งแต่ตั้งวันละสี่สิบบาท ตัวก็ต้องมีตังค์เก็บกะ ตัวต้องเลี้ยงเขาเขาด้วย เข้าใจก่อ เข้าใจก่อ
เราเขาจ่ายเอง
มี เออ แค่บ่กี่บาทเอง ตังค์เก็บมีกะ <laughs> ผาฮี <laughs> ผาฮีจังหวัดเชียงรายป้าป้าขา
มึงเบิ่งแน่ฝ่าฝนสิตก
เบิงแสงแดดแจ่มใสอากาศดี
ซักหาสแตกบ่ยามนี่
เอาไม่มีผ้าจะใส่ก็ต้องซักไหม
ฝนสิตกเนี่ยมึงสิให้ซักมึงเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนแน่
รีบรีบตากรีบรีบตากเดี๋ยวโดน
ห่วย
ห่วยหยัง
ซักกูก็บ่ว่าดอกบ่เบิ่งฝนเบิ่งฟ้าสิซักผ้าก็ได้ฝนก็สิตกปะนี่
ก็แล้วแล้วเหรอ โอเคยัง
สิได้ไปบ่ผาหีนี่
ได้ไปอยู่ดอก ฝนจะตกมึงจะไปยังหยัง
กูว่าแล้ว
<laughs> ใจเข้ามาฝนตกทำหัวไอ้นะ โอ้อีตัวฮับ
ตัวกูซักผ้าอีปอบฝาดเอ้ย
เหนื่อยก็ไอ้เหนื่อยตอนนั่งก่อนนะ
บ่ต้องเว้า
นั่งก่อนนั่งก่อนได้นั่งก่อนแล้ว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 โอ้ โอ้